คนไทยอ่ะติดนิสัยผ่อนมากๆเลยนะ คือประเทศอื่นไม่เป็นหนักขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
ทุกคนจะซื้ออะไรแล้วไม่มีใครคิดคิดแค่ยอดผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่แต่
น้องพี่จะบอกให้ฟังนะ ห้าสิบบวกห้าสิบอ่ะ แม่งก็เท่ากับร้อย แปดสิบบวกยี่สิบแม่งก็เท่ากับร้อยเจ็ดสิบสามสิบแม่งก็เท่ากับร้อย คนเราแม่งอาจจะมีจุดหมายคล้ายๆกัน แต่วิธีการการเดินทางของแต่ละคน มันต่างกันมันไม่เหมือนกัน เพราะต้นทุนชีวิตของแต่ละคน มันไม่เท่ากันเว้ยบางคนบางครอบครัว หม้อหุงข้าวหม้อเดียวอ่ะ เขายังต้องซื้อผ่อนเลย เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาไม่ได้มีเงินสดมีรายได้อะไรมากมายขนาดนั้น และคำว่าลำบากคำว่าไม่มีตังค์ของแต่ละคนอ่ะ แม่งยิ่งไม่เท่ากันเลย อย่างคนแบบน้องอ่ะถ้าบอกว่าเฮ้ยกูไม่มีตังค์เลยน้องอาจจะมีในบัญชีอยู่ห้าหมื่นหรือสามหมื่นหรือแสนหนึ่งก็ได้ แต่กับบางคนกับครอบบางครอบครัว ที่เขาบอกไม่มีเงินอ่ะ บางทีในกระเป๋ากางเกงเขาน่ะสักยี่สิบบาทแม่งยังไม่มีเลย นะครับไปทำความเข้าใจชีวิตสมัยนะครับไปหัดรู้จักคำว่าลำบากยากจนข้นแค้นจริงๆนะฮะ แล้วค่อยมาสรุปค่อยมาพูดแบบนี้ โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะฮะ